สวัสดีครับ มาอัปเดตตัว SwapPlus นะครับก็ จากคลิปที่ที่ เมื่อคืนนะครับที่ที่ได้อัปเดตไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับของ ออเดอร์ที่ ล่าสุดนะครับซึ่งเป็น คาบเกี่ยวระหว่างของ วันศุกร์นะครับวันที่สิบสอง ยี่สิบสามจุดสี่เก้า นะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็น ออเดอร์ที่เราเปิดนะครับของคืนวันศุกร์นะครับแล้วก็ มาปิด ได้วันที่เช้าวันนี้นะครับวันที่สิบห้านะครับ ก็ เป็นปิดกำไรไปนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูของ ของ คลิปที่แล้วนะครับที่ที่บอกไปนะครับ ออเดอร์ของ วันที่สิบสองก็คือวันศุกร์ พอเราได้ออเดอร์ปุ๊บนะครับ ตลาดปิด นะครับเราก็ได้ swap มาอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสี่จุดสี่ห้า นะครับแล้วก็แต่ profit ตรงนี้ ในระหว่างที่ตลาดปิดนะครับเราติดลบอยู่ นะครับ อ พอมาวันจันทร์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ พอมาวันจันทร์ปุ๊บนะครับของ ตีห้านะครับ ก็ ตรงนี้นะครับราคาก็มีแก็บลงข้างล่างนะครับ มาลบสามร้อยสี่นะครับ ก็ ทำให้ปิดกำไรไปนะครับตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยว มาอธิบาย ให้เข้าใจอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ามีบางท่านนะครับที่ที่ยังไม่เข้าใจคอนเซปต์ของ การทำงานของกลยุทธ์นี้นะครับ ก็ คอนเซปต์นะครับก็เหมือนที่บอกไปนะครับ เราต้องการเทรดนะครับกิน swap ของ คืนวัน พฤหัสนะครับตลาดปิดซึ่งจะมีในส่วนของ swap สามเท่านะครับ ทีนี้ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ของวันนี้ก็คือเป็นของวันจันทร์นะครับ ที่เป็นตัวกลมๆตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง สอง สามนะครับก็คือเป็น เป็นเป็นโซนโซนของวันนะครับเนี่ยวันจันทร์อังคารนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็ล่าสุดของวันนี้นะครับก็คือวันจันทร์นะครับ ตอนนี้ราคาที่วิ่งอยู่ก็คือ เป็นของวันจันทร์นะครับ โอเค ก็ มาดูการ input นิดนึงนะครับ การ input ค่านะครับถ้าเราต้องการให้เทรด วันพุธวันเดียวนะครับเราก็เลือกตรงนี้นะครับหรือว่าเราต้องการให้เทรดทุกวันนะครับเราก็มาเลือกตรงนี้ everyday นะครับแล้วก็หลอตตรงนี้ เป็นการคำนวณแบบ auto lot นะครับ ก็แนะนำเป็น auto นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น manual นะครับเราก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเราต้องการที่จะ กำหนด หลอตของเราเองนะครับ ตรงนี้นะครับสำสำสำคัญนะครับตรงนี้ในกรณีที่ เราต้องเผื่อ gap นะครับ remain point นะครับก็ จะสัมพันธ์กับตรงนี้นะครับ ก็คือความหมายของตรงนี้นะครับ ในคืนของวันศุกร์นะครับเราเผื่อ กรณีที่ ตลาดไม่เปิดแล้วลงมาเป็นแก็บข้างล่างนะครับ ที่เป็นสามร้อยสี่ point ตรงนี้นะครับเผื่อตลาดเปิดแล้วเป็นแก็บขึ้นไปนะครับ พอร์ตของพอร์ตนี้จะทนได้จนถึง สามพัน เอ้ยจนถึง ห้าพัน นะครับ ความหมายของตัวนี้นะครับ จะสัมพันธ์กันกับตัวการตั้ง การการคิดคำนวณหลอตจะสัมพันธ์กันกับตัว remaining point ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นพอร์ต หนึ่งแสน นะครับเป็นเป็นของ demo นะครับ ซึ่ง มีข้อกำหนดของ lot size อยู่นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ ก็คือปรับที่จะหลบของตัวนี้นะครับก็คือ max order อยู่ที่ ยี่สิบ หลอตนะครับ เราต้องเราต้องไปคำนวณดูอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวคำนวณนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ นะตรงนี้ก็จะบอกทั้งหมดนะครับว่าพอร์ตเท่าไหร่ swap ตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ swap ในส่วนของ ขา sell นะครับของคู่ทองนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสามสอง นะครับขา short นะครับ โอเค ถ้า เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราปรับสัก สักสองร้อยนะครับถ้าเรากด คำนวณดูนะครับ มันก็จะคำนวณหลอตให้เรานะครับว่า หลอตเราต้องใช้เท่าไหร่นะครับ กดโอเค หรือว่าเฮ้ยเราบอกว่าเราใช้เอาแค่ให้วิ่งแค่หนึ่ง หนึ่งร้อย pip นะครับ ก็จะบอกให้เรานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับในกรณีที่เราต้องการ reset นะครับเราก็กด recall value ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นพอร์ตนี้นะครับเราต้องการจะทดสอบว่าเฮ้ย อาจจะเป็นทุนห้าร้อยนะครับ สมมติว่า swap เราเท่านี้นะครับของโบรกนี้นะครับ leverage เท่านี้เราต้องการให้ตลาด เราต้องการเผื่อนะครับเพื่อไม่ให้พอร์ตเรามีปัญหานะครับให้ก็คือเป็นเป็น gap ที่ในกรณีที่ราคา วิ่งขึ้นนะครับเราเผื่อไว้ที่หนึ่งร้อย pip นะครับ แล้วก็กดคิดคำนวณดูนะครับ ตัวนี้ ถ้า leverage นะอย่าลืมตรงนี้นะครับ leverage เราหนึ่งต่อห้าร้อยนะครับ เราจะเปิดหลอตได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า หลอต นะครับถ้าเราเปิด วันธรรมดานะครับวันจันทร์อังคาร ก็คือ swap ไม่ได้คูณสามนะครับก็จะได้ สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ ถ้าหนึ่งหลอตนะครับในกรณีที่หนึ่งหลอตก็จะได้ สิบเจ็ดจุดสามสอง นะครับ ถ้าเป็นคูณสาม ก็คือเป็นของวันพุธนะครับ เราก็จะได้ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่สี่ เหรียญ นะครับ เป็นการทำงานของ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ reset ก็ได้นะครับพอ reset ปุ๊บมันก็จะมาอ่านค่าของบัญชีนี้นะครับ โอเค เราต้องการตั้งที่เท่าไหร่นะครับ ข้อมูลที่เราเคยเก็บมานะครับก็คือเคยกระโดดขึ้นไปจนถึง ห้าพัน นะครับเราก็จะใช้ตรงนี้นะครับเพื่อมาเป็นตัว คำคำนวณ lot size ให้เรานะครับ โอเค ก็ตัว ตัวตัวนี้นะครับเดี๋ยววกมา อธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ ตัวนี้ ให้ อี เอ หยุดทำงานนะครับให้ดีดออกจากกราฟนะครับในกรณีที่เราปิดออเดอร์ได้นะครับนะเราก็เปิดถ้าเราต้องการคือเปิดเป็น on นะครับ เราต้องการให้ run ทุกวันนะครับเราไม่ได้เข้ามาดูในเซิร์ฟเวอร์นะครับเราก็เป็น off ได้นะครับตรงนี้ Loss rate ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยววกกลับมา อธิบายตรง loss rate ตรงนี้นิดนึงนะครับ จะอยู่ในหัวข้อของอที่หกนะครับ loss rate ในกรณีที่เราเปิดนะครับ จะรอปิดเมื่อมีกำไรนะครับแล้วก็ trailing stop เราจะทำงาน นะครับก็คือความหมายตัวนี้ก็คือ ถ้า เราเปลี่ยน เป็น off ยกตัวอย่างของคืนวันวันศุกร์แล้วก็ราคาที่ล่าสุดของเมื่อเช้านะครับที่ปิดไปนะครับ เขาจะปิดทันทีนะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็น on นะครับ ก็ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น ถ้าเราเปิดเป็น on นะครับ จะรอปิดเมื่อ ฝั่งนั้นมีกำไรนะครับ ก็คือในกรณีที่ตลาดเป็นแก็บลงนะครับ ตรงนี้เขาก็จะ มี trailing stop มาช่วยนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราเปลี่ยนเป็นเป็น off นะครับ ก็จะปิดทันทีนะครับ ก็คืออถ้าใครต้องการที่ไม่ต้องการให้ตลาด ลากนะครับ ความหมายของตัวนี้นะครับ เราต้องการให้ปิดเลยหรือว่า ให้รอก่อนนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็จะมีผลกับกับการตั้งค่าของตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้า เราเผื่อ ตรง remaining point ตรงนี้ไว้แล้วนะครับ ก็แนะนำให้เปิดเป็น on นะครับ เพราะว่า ตลาดสามารถที่จะมีแก็บวิ่งให้เรานะครับ เราสามารถที่จะถือทนได้นะครับพูดง่ายๆความหมายของตัวนี้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ตลาด ในกรณีที่ เราออเดอร์เราเป็น profit เราเป็นลบนะครับ เราสามารถที่จะทนลากได้จนถึง ห้าพัน นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเรารอจนถึง จันทร์อังคารพุธจนถึง week หนึ่งนะครับ เรารอลงมานะครับ ตลาดวิ่งกลับลงมานะครับ แล้วก็ บวกกับ swap ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ สามารถที่จะทำให้เราทนถือออเดอร์ได้นะครับ ความหมายของตัวนี้นะครับ แต่ถ้าใครนะครับ ปรับตรงนี้ไว้แค่ หนึ่งร้อย นะครับ เราก็จะทนได้แค่ หนึ่งร้อย นะครับ ต้องต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ที่ ยังไม่เข้าใจอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นของตรงนี้นะครับ ความหมายของตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของวันศุกร์นะครับ ตลาด ตัวนี้เป็นแท่งของชั่วโมงนะครับ แท่งสุดท้ายของก่อนที่ตลาดตลาดจะปิดนะครับราคาลงมาปิดอยู่ที่เป็นตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับ ตลาดจะ ปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แท่ง วงกลมเลขห้าตรงนี้ก็คือชั่วโมงสุดท้ายของตลาดปิดของวันศุกร์นะครับ อ พอตลาดเปิดวันจันทร์ปุ๊บ นะครับ ตลาดมาเปิดอยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ที่สามร้อยสี่ นะครับ ความหมายของตรงนี้นะครับ ทำให้เรามีกำไรนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราเปิด ตรง loss rate เป็น off นะครับ ก็ จะปิดตรงนี้เลยนะครับ เราก็จะมีกำไรในส่วนของตรงนี้ นะครับ เพราะว่าตลาดเปิดลงเป็นแก็บนะครับ ก็เป็นข้อดีของตรงนี้นะครับ โอเคแต่ถ้าเมื่อได้ตลาดที่เปิดเป็น gap นะครับขึ้นไปนะครับถ้าไม่ถึง ห้าพัน นะครับ เราก็ จะยังไม่ปิดออเดอร์นะครับ เพราะว่าเรามี gap ให้ราคาวิ่งอยู่ถึง ห้าพัน นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับน่าน่าจะเข้าใจประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้ามาดูของวันพฤหัสยกตัวอย่างของตัวนี้นะครับวันพฤหัสตรงนี้ คืนของวันพฤหัสช่วงชั่วโมงสุดท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ตลาด ปิดอยู่ที่เป็นขาขึ้นนะครับแท่งนี้นะครับ ปิดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็ กระโดดขึ้นนะครับมาเปิดอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็คือสิบสามก็คือกระดาษตลาดเปิดเป็นแก็บขึ้นไปสิบสามนะครับเป็นบวก ถ้าเราปิดออเดอร์เลยนะครับเราจะเสียตรงนี้ นะครับส่วนต่างของตรงนี้นะครับความหมายของ ของของ กลยุทธ์นี้นะครับความเสี่ยงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเสีย ถ้าเรากำหนดให้ตรง lot rate ปิดเลยนะครับเราจะเสีย ตรงกำไรตรงนี้นะครับเราจะเสียตรงนี้แต่เราจะได้ swap มานะครับแต่เราจะได้ swap แค่ เท่าเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นคืนของวัน ตรงนี้น่าจะเป็นของวันพฤหัส นะครับ โอเค อยากอยากให้เข้าใจความหมายของตัวนี้นะครับ โอเค ตรงนี้นิดนึงนะครับ นะยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ โอเค ถ้า เราต้องการให้ ตลาดเปิดแก็บลงด้านล่างนะครับเราสังเกตตรงที่ติดลบนะครับ เราต้องการให้ นะยกตัวอย่างตัวเนี้ยนะครับ ตลาดเปิดแก็บลงข้างล่างนะครับลบ หกสิบเก้านะครับเราก็เป็นผลดีนะครับทำให้เราปิดออเดอร์ได้ทั้งหมดนะครับ ทำไมออเดอร์ที่ ที่ run อยู่นะครับตัวนี้เรา run ตั้งแต่วันที่สามนะครับวันที่สามก็คือประมาณวันวันนี้นะครับ ทำไมเราปิดออเดอร์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเพราะว่าเป็น บางวันนะครับก็มี gap ที่เปิดขึ้นข้างบนนะครับ จริงๆถ้าเรา เลือกใช้ของ ตัวตัวนี้นะครับนะขออนุญาตตรงนี้นิดนึงนะครับ นะ ถ้าเรา เปิดตรงนี้นะครับถ้าเราใช้ lot rate เป็น off ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น off นะครับ ตลาดก็จะ มี gap ให้เราวิ่งนะครับ เพราะว่าเราเราความหมายของตัวนี้ก็คือเราจะไม่ปิดเลย เราบอกว่าเฮ้ยเรายอมเสียไหม เราบอกว่าเราไม่ยอมเสีย นะครับ เราไม่ยอมเสียก็คือเราเราไม่ใช้ฟังก์ชันนี้ เราก็เปลี่ยนเป็น off นะครับ ก็คือเรารอราคาให้ วกกลับลงมานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของ เอ่อ ตัว Spread Control นะครับ ก็ตัวนี้ไม่น่าจะไม่เข้าใจนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เราต้องการคุม spread ที่ หกสิบ นะครับ Trailing Stop แล้วก็ Stop Loss นะครับนะ หมายความว่ายังไงนะครับ ฟังก์ชันที่เก็บนะครับ Stop Loss on นะครับ จะมีการกำหนด Stop Loss ที่ ระยะ remaining point นะครับ ก็คือตรงนี้ถ้าเราดูของของเมื่อคืนนะครับ ก็จะมีเส้นนะถ้าเราสังเกตตรงนี้นะครับ ก็จะมีเส้น stop loss อยู่ที่ ห้าพัน นะครับ นะ ก็คือเราเปิดเป็น on นะครับความหมายตรงนี้ นะครับ แล้วก็ trailing stop นะครับหัวข้อที่ เก้า นะครับ มากกว่า ศูนย์ ถ้าตลาดเปิดเป็น gap ฝั่ง sell นะครับ ก็คือเป็น swap บวกนะครับ trailing จะทำงานนะครับ ก็คือเขาจะเปิด trailing นะครับ เพื่อให้ไล่เก็บกำไรนะครับ ก็จะไม่ปิดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ของอหัวข้อที่ เก้า นะครับ ความหมายตัวนี้ นะครับ เราต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับ ว่า ตัว stop level นะครับของแต่ละโบรกแต่ละคู่เงินนะครับยกตัวอย่างของตัวนี้นะครับ เท่ากับศูนย์นะครับ ก็สามารถที่จะทำงานได้เลยนะครับ ตัว trailing นะครับ โอเค ก็ ตัวต่อมานะครับ ตรงตลาดเปิดปิดนะครับ อธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ เทรดนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ตลาดเปิดเท่าไหร่นะครับสมมุติว่าถ้าเรา เปิดวันจันทร์นะครับเดี๋ยวจะเห็นได้ว่า ศูนย์หนึ่ง แล้วก็จุด ศูนย์ห้า นะครับ ถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ถ้าเราเลือกของวันจันทร์นะครับ ตรงนี้เป็นตลาดเปิดนะครับ เป็นของช่วงของนาทีนะครับ ข้างหน้าก็คือเป็นเปิด อันนี้ก็คือเป็นปิด นะครับ เราต้องมาดูตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาตั้งค่าตรงนี้ นะครับ เราต้องการให้เปิด ถ้าเราใส่ศูนย์เลยนะครับ ก็คือจะตรงกับ เวลาของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป๊ะเลยนะครับ เราอาจจะเผื่อนะครับ ตรงนี้ ใส่เป็น ห้าสิบเก้า หรือ ห้าสิบแปด ก็ได้นะครับ ก็คือเราต้องการให้เปิดก่อนที่จะตลาดจะปิด นะครับ เผื่อไว้ สอง วินาทีนะครับ แล้วก็เราต้องการให้ปิด กี่นาทีนะครับ หลังหลังที่ตลาดที่จะ หลังจากที่เราเปิดตลาดนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นของ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ต้องใส่ ห้า นะครับ เพราะว่าเขาให้ปิดออเดอร์หลังจากที่ตลาดเปิด ห้า นาที นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยว จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเป็น ก็อยากให้ทดลองไปด้วยกันนะครับ เพราะว่า มันไม่มี กลยุทธ์ไหนที่ไม่มีความเสี่ยงนะครับ แต่ก็อยากอยากให้รู้นะครับว่าเฮ้ยการทำงานคอนเซปต์สิ่งที่เราคิดเป็นยังไงนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว โปรเจกต์ SwapPlus นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว มีเวลานะครับ ก็จะมาอัปเดต เรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ